สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกรกฎในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ในเดือนกันยายนเดือนที่ เก้า ของปีนี้แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มต้นกันที่การโคจรโยกย้ายราศีนะครับ ในเดือนกันยายนนี้มีทั้งหมด ห้า ดวงครับ กลางๆค่อนไปในทางมากนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวที่ เป็นประจำตัวของเราหรือดาว วาสนากำเนิดของเรานะครับ ก็ คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ของคนกรกฎเนี่ยนะครับ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะ หนึ่งปี จากสงกรานต์ชนสงกรานต์นะครับก็กินระยะเวลา หนึ่ง ปีเป็นภาพรวมนะครับ ไม่สามารถนำมาพยากรณ์ในแต่ละเดือนได้ ทีนี้ เขายังอยู่ในตำแหน่งราชาโชคนะครับ ไม่ได้แปลว่าราชาให้โชค แต่แปลว่า คนให้ง่ายๆนะครับ คนหยิบยื่น คนที่หรือเราอาจจะหมายถึงว่ามีโชคมีลาภกับตัว หมายถึงทำอะไรก็ฟลุกก็ได้ง่ายนะครับ กว่าปกตินะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องไปดูด้วยในพื้นดวงชะตากำเนิดด้วยนะครับ ของแต่ละคนเนี่ยว่าดาวจันทร์อยู่ที่ราศีใด เพราะอย่าลืมว่า คนที่เกิดใน ราศีกรกฎกว้างมากครับ มีเป็นล้านคนนะครับ บนโลกใบนี้หลายล้านด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทับซ้อนกันนะครับ โดยการที่แบ่งลัคนา สิบสอง ราศีไม่พอ ยังต้อง ซอยลงไปอีกตามองศา คือวิชาโหราศาสตร์เนี่ยละเอียดมากถึงระดับองศานะครับ คือตัวแต่ว่าตามจริงอะแค่นี้ก็แม่นแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูถึงองศา เพราะว่า คือหลายหลายหลายคนเวลามาปรึกษาเนี่ย จะอยากรู้ในสิ่งที่ตัวเองรู้ ถูกไหมครับ ก็ถ้าเปิดเราอธิบายไปเยอะหรือดูเยอะเนี่ย ก็จะรำคาญ ก็เลยแบบว่าเออแบบ เอาเฉพาะที่ถามอะไรแบบนี้ ดังนั้นเราก็จะ และอีกอย่างหนึ่งการที่เราไปพูดมาก หรือพูดเยอะกว่าที่คนถามนะไม่ได้ มันเหมือนเป็นการละลาบละล้วงอะนะครับ เพราะว่าไม่ได้เจ้าตัวไม่ได้เป็นคนขอร้องหรือบอกถามอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่พูดอะไรแบบนี้ครับ ก็จะมีคือโบราณอาจารย์อะสมัยก่อนในการผูกในการตั้งดวงโดยใช้มือนะครับ ต้องต้องดูองศาด้วยนะครับ ก็คือองศาเนี่ยมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงการที่ทำมุมแก่กันนะครับ เออ มันแบบมุมที่แท้จริงไหมอะไรแบบนี้ครับ เขาเรียกคือเป็นแบบระบบคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง คือดูสมัยนี้มันเหมือนกับทายปุ๊บทายปั๊บเหมือนกับไสยศาสตร์นิดๆเนาะ หลายคนอาจจะว่าเออมันมันเหมือนกับในทางไสยะหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ แต่ตามจริงเนี่ยมันมีการคำนวณทาง คณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของการตีโกนเอ่ยการโยกการเล็งอย่างเงี้ยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ อย่างคู่มิตรเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆ คู่มิตรเล็งกันเนี่ย ถ้าเล็งหนึ่งร้อยแปดสิบ หรือไม่เกินสามองศาหน้าหลังเนี่ยนะครับ หมายถึง มันมันบิดบังกัน หมายถึงมิตรนั้นจะเป็นศัตรูนะครับ ต่อให้เป็นคู่มิตรที่ดีก็ตาม อาทิตย์พฤหัสเนี่ยที่บอกว่าดีมากๆเลยเนี่ยเป็นคู่มิตรแบบอุปถัมภ์เลยนะ เนี่ยถ้ามันเล็งกันหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมันก็อุปถัมภ์เสร็จแล้วมันก็เออแตกคอกันทีหลังอะไรแบบนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยหรือบาปประเคราะห์เนี่ยถ้าเล็งกันแรงๆแบบนี้มันก็จะทำให้แบบว่าเกิดเพศเกิดภัยระดับแบบใหญ่หลวงได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยมัน ถามว่ามันสำคัญไหมก็สำคัญ แต่ถ้าเราไปนั่งพิจารณาอย่างนั้นเนี่ยก็โอ้โหเป็นชั่วโมงครับ กว่ามันจะรู้เรื่องกว่าจะแบบ และอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้เรียนลึกขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ถามว่าแต่ว่าไม่ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าแบบว่าเออแล้วทายไปมันจะถูกเหรอมันจะอะไรถูกครับ เพราะว่าหลายคนในอ่า feedback นะครับ เพราะว่าเราเป็นแอดมินเนาะเราจะเห็นด้านหลังทั้งหมดว่าใครคอมเมนต์อะไร มันจะมีทุกคอมเมนต์ดังนั้นเนี่ย ก็มีคอมเมนต์ที่ชมเยอะมากหลังๆมาเนี้ยนะครับตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยจะมีคนชมเยอะมากนะครับว่าเออทายแม่นอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องๆไปนะครับ อันนี้ก็ยอมรับตามนั้นไปเนาะไม่ไม่ไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบภาพรวมนั่นเองเนาะทีนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ การโคจรยกย้ายราศีในเดือนกันยาบ้างนะครับดวงแรกคือดาวเกตดาวเกตเนี่ยเป็นดาวนกสองหัวอย่างที่บอกไปใน คลิปการพยากรณ์รวมนะครับแบบสี่เดือนในคลิปเดียวเนาะใครที่ยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับจะดูไกด์ไลน์ล่วงหน้าเนาะทีนี้ดาวเกตเนี่ยเป็นนกสองหัวหมายถึงอภัยกฤษดาวพยกฤษหมายถึงดาวที่ให้แสงดวงอื่นนะครับฟื้นฟูดาวดวงอื่น ดีก็ได้ร้ายก็ได้นะครับเป็นนกสองหัวหมายความว่าอยู่กับสุภเคราะห์ก็จะไปฟื้นฟูให้ดาวดวงนั้นเสื่อมเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็ให้ผลทางที่ดีนะครับมันก็ดีกับดวงชะตาอยู่หรอกแต่ถ้ามันไปอยู่กับบาปประเคราะห์นี่สิก็จะฟื้นฟูดาวบาปประเคราะห์ให้เกิดผลที่เข้มแข็งขึ้นมาหรือเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิมไปอีกนะครับถ้ายิ่งเข้มแข็งอยู่แล้วนะเออก็เข้มแข็งไปอีกดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้มันเกิดผลที่ร้ายแรงอย่างเช่น ดาวเกตอยู่ในราศีกรกฎเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นประธานแห่งบาปประเคราะห์อยู่ที่ราศีมังกรนะครับเป็นเกษตรด้วย มันเลยแข็งมากๆนะครับทีนี้ดาวเกตจะไปให้แสงและฟื้นพลังให้กับดาวเสาร์นะครับแต่มันไม่ได้เกาะกลุ่มกันแต่มาเล็งกันนะครับดังนั้นอย่างผลก็จะน้อยลงหน่อยหนึ่งคืออย่างนี้ มันมีดีมีเสียเพราะดาวเสาร์ยังมีตำแหน่งให้ก็ดังนั้นเนี่ยมันก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับข้อดีหมายถึงความ มั่นคงความ ถาวรความ เข้มแข็งนะครับในระยะยาวก็ก็จะทำให้มันแบบ พอมันเปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนไปแบบระยะยาวไปเลยอะไรแบบนี้ครับแต่ไทม์ไลน์ที่ก่อนจะถึงความสำเร็จสิครับมันหมายถึงความเครียดความแบกภาระความกดดันความ เอ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้มันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเพราะดาวเกตให้แสงกับดาวเสาร์ด้วยนะครับเออมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นแบบ เหนื่อยยากนะครับลำบากกว่าจะถึง เส้นชัยเนาะอะไรแบบนี้คือฟาฟาด ขอโทษครับฝ่าฟันอุปสรรคฟาดฟันกับอุปสรรคเยอะแยะมากมายนานาประการกว่าจะได้แต่ ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าดาวเกตอยู่แค่สองเดือนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวก็ย้ายออกดังนั้นเนี่ยมันก็ร้ายเป็นพักๆนะครับไม่ได้ร้ายตลอดเวลาอะไรแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรเดี๋ยวมันก็ดีในระยะยาวครับ ทุกอย่างอ่ะถ้าเราอยากได้ดีมากๆเนี่ยมันก็ต้องเสี่ยงถูกไหมครับเหมือนกับ การเล่นหวยรวยเบอร์การเล่นหุ้นเนี่ยครับ ถ้าเราอยากได้เยอะเราก็ต้องลงเงินเยอะถูกไหมครับยิ่งต้นทุนเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งได้เยอะแต่ถ้าเราลงน้อยๆแบบ เล็กๆน้อยๆอ่ะไม่ไม่เสี่ยงอ่ะมันก็จะได้แบบน้อยๆเออมันก็ตามนั้นแหละครับมันก็เครียดน้อยไปด้วยอะไรแบบเนี้ยมันก็มีดีมีเสียถัวเฉลี่ยกันไปเนาะต่อไปดาวที่สองนะครับดาวอังคารย้ายราศีในราศีกันวันที่หกกันยายนหกสี่ได้ตำแหน่งมหาจักร อันนี้จะเหนื่อยนะครับเพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งการ action ต้องทำ มันบีบบังคับด้วยนะครับต้องทำ มันอยู่ในราศีกันอย่าหาแบบราศีไก่อะครับหาเช้ากินค่ำอย่าอธิบายตอนดาวอาทิตย์เนาะอันนี้หมายความว่า ภพอริดวงเมืองของดวงโลกนะแต่มันเป็นตัวแก้ครับดาวมหาจักรเนี่ยใครที่มีดาวอังคารเป็นกาลกินีในดวงชะตาในช่วงดาวจรหมายถึงปีนี้ใครที่ได้ดาวอังคารเป็นกาลกินีในปีนี้ถือว่ารอดเพราะดาวอังคารจะเป็นตัวแก้แต่เหนื่อยครับ สำเร็จครับแต่ว่ามันก็หืดขึ้นคออยู่นะถ้าจะสำเร็จเนี่ยแต่ถ้ามัน เออแล้วไปเกาะกลุ่มกับดาวดวงใดก็ตามด้วยที่เป็นดาวกาลกินีนะครับอย่างเช่นดาวอาทิตย์จะมาอย่างเงี้ยอืมก็จะทำให้แก้ดาวอาทิตย์ได้ด้วยนะครับ แต่มันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า คือมันบุกบ่าฝ่าฟันเนาะเออมาจากหมายถึงการบุกบ่าฝ่าฟันแล้วได้ผลสำเร็จข้อดีคือผลสำเร็จข้อเสียคือเหนื่อยหนักในการกระทำ แต่มันมีข้อเสียอยู่ตรงหนึ่งว่าถ้าคุณใช้อารมณ์ดาวอังคารเป็นดาวแห่งการ บู๊นักเลงนะครับหรือจะเป็นลักษณะของการที่แบบกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงดังนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นในทางอิทธิฤทธิ์นะครับอิทธิฤทธิ์หมายถึงการแบบ ด้วยการประหักประหารไม่พูดด้วยความแบบนุ่มนวล แบบ เธอ นู่นนี่นั่นไม่ไม่ใช่นะครับคือหมายว่า ต้องให้ต้องมีต้องได้ต้อง เอามาอย่างเงี้ยครับมันมีอย่างนี้มันจะแบบค่อนข้างแบบเลือดร้อนรุนแรงนิดนึงเนาะเออก็ มันมันเป็นตัวแทนของ ดาวตำรวจนะครับเออก็หมายถึงต้องจับโจรผู้ร้ายเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าอืมเข้มแข็งนิดนึงอะไรแบบนี้ครับแต่เขาก็มีความใจดีของเขานะอืม เพราะเป็นดาวอารมณ์ พูดหวานนะครับขุนพลแพ้สาวงามดาวดาวอังคารเนี่ยจะแพ้ดาวจันทร์นะครับดังนั้นเนี่ยมหาจักรเนี่ยจะเสื่อมเมื่อดาวจันทร์เนี่ยโคจรเข้ามากลุ่มด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยดูได้เลยว่าสองวันครึ่งนั้นน่ะถ้าดาวจันทร์มาอยู่ในราศีกันเป็นราชาโชคด้วยเนี่ยกลุ่มกับดาวอังคารที่เป็นมหาจักรเนี่ยดาวมหาจักรจะเสื่อมขี้เกียจรอแหละขึ้นมาทันทีสองเดือนเออสองวันครึ่งนั้นน่ะนะครับอืมผลผลจะ ตรงกันข้ามนะครับต่อไป อ่ะอย่าลืมลืมบอกไปว่าพยายามขยันเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะดีจะประสบความสำเร็จครับดาวศุกร์ดวงที่สามย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลวันที่แปดกันยายนหกสี่นะครับ ได้ตำแหน่งเกษตรมีดีมีเสียในเดือนกันยายนหกสี่นี้มีดีมีเสียหมดเลยยกเว้นดาวพฤหัสบดีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับหลังคลิปพอย้ายราศีสุดท้าย คืออย่างนี้ ดาวศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยมั่นคงเรื่องของการเงินและความรักก็ดีอยู่หรอกเนาะ แต่เล็งกับดาวมฤตยูนั่นเองนะครับในภพพันธุ พันธุหมายถึงรากฐานของชีวิตหมายถึงอสังหาหมายถึง ความเข้มแข็งของดวงชะตา หมายถึงญาติพี่น้องนะครับดังนั้นเนี่ย เอ่อเมื่อดาวศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยมันก็มีเข้มแข็งเรื่องของอสังหาเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของหลักทรัพย์หลักฐานแต่มันเล็งกับดาวมฤตยูหมายถึงพลิกผันนะครับ ไม่แน่ไม่นอนดาวมฤตยูเป็นดาวอาเพศครับหมายถึง สิ่งที่พลิกผันโดยฉับพลัน กระทันหัน ทันด่วนนี้ครับมันจะมีความหมายประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยดาวศุกร์เล็งกับดาวมฤตยูหมายถึง การผิดหวังอย่างไม่คาดฝันนะครับอืมเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความคาดอ่าไม่ใช่ขอโทษครับ ความสุขความสมหวังเมื่อเล็งกับดาวมฤตยูที่พลิกผันก็แปลว่าผิดหวังแบบไม่คาดฝันนั่นเองนะครับหรือสิ่งที่เราคาดหวังไว้นั้นกลับ ตาลปัตรเออมันประมาณนี้ครับความหมายจะแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ข้อ แก้ไขก็คืออย่าคาดหวังเพราะถ้าคาดหวังจะผิดหวังคือเราไม่คาดหวังแต่แรกก็คือจบก็คือจะไม่มีวันจะไม่มีวันผิดหวังเลยนะครับถ้าเราไม่คาดหวังเนาะก็ทำดีที่สุดก็จบครับต่อไปดาวอาทิตย์ย้ายราศีดวงที่สี่นั่นเองนะครับในราศีกันวันที่สิบเจ็ดกันยายนหกสี่อันนี้จะมากลุ่มกับดาวอังคารต้องระวังนะ เป็นดาวคู่อุบัติเหตุคู่ร้ายแรงที่สุดในทางโหราศาสตร์แต่ไม่ต้องตกใจมันอยู่แค่หนึ่งเดือนนะครับหมายถึงคู่อุบัติเหตุเลือดตกยางออกคู่ปะทะคู่แตกแยกเลิก ถ้าเป็นในทางความสัมพันธ์ก็แตกแยกเลิกราหย่าร้างหรืออาจจะทำลายร่างกายกันด้วยนะครับระวังเรื่องของการขับยานพาหนะทุกชนิดนะครับเพราะดาวอังคารคือโลหะทั้งหมดนะครับอุปกรณ์การทำงานทำมาหา อาชีพเนี่ยก็ต้องระวังมันจะบาดจะทิ่มจะแทงเอาเราได้นะครับต้องระวังตรงจุดนี้ และยิ่งอยู่ในภพสหัชชะซะด้วยนะครับอันนี้เตือนนะครับภัยสำหรับคนที่จะไป ร่วมชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันมันอาจจะมีเนี่ยแหละมันมันมันค่อนข้างเกี่ยวถ้ามันไปไปเรื่องของเขาเรียกอะไร เอ่อ การเมืองอ่ะอืมนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ คือมันค่อนข้างเด่นนะครับในเรื่องของการที่จะ ถูก อาวุธของมีคมนะครับ หรือการขับรถอะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ อันนี้ไม่ขอพูดเรื่องของการเมืองแต่แค่เตือนเอาไว้สำหรับคนที่จะเข้าร่วมนะครับ เพราะว่า มันคือควรงดในเวลาดังกล่าว ถ้าเผื่อจะไปเข้าร่วมนะครับ เอาไว้ ช่วงอื่นแต่ผมไม่ไม่แนะนำเพราะว่า เออโรคระบาดก็น่ากลัวอยู่แล้วเนาะ คือ คืออันนี้มันค่อนข้างเซนซิทีฟนะเนาะ ถ้าจะพูดเนี่ยก็ก็ก็หมายถึงว่าการที่เราไปไปชุมนุมกันเนี่ยอาจจะมีการติดเชื้อหมู่ได้นะครับ พอเวลาเราแบบ กระจายออกมาอะไรเงี้ยมันมันจะเป็นลักษณะนี้เออก็ก็คือตัวเราเองอ่ะบางคนบอกว่าเออสู้ตายคือตัวเองเป็นอะไรมันไม่มันไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าเชื้อเนี่ยมันแพร่กระจายถึงบุคคลรอบข้างได้นะครับ คนอันเป็นที่รักของเรานี่แหละรอบข้างเนี่ยเอออาจจะติดเชื้อจากเราได้ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับ คิดให้มากด้วยเนาะเข้าใจอยู่ว่า เออด้วยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ครับ ทีนี้อ่า นานาจิตตัง ห้านะครับดวงที่ห้าดาวพฤหัสบดีนะครับย้ายราศีดวงสุดท้ายในราศีมังกรวันที่ยี่สิบแปดกันยายนหกสี่นะครับดาวพฤหัสบดีเป็นนิจครับในรอบสิบสองปี ถอยหลังกลับมาที่เดิมนะครับยังราศีมังกรอีกครั้งหนึ่งในรอบปีนี้มันหมายถึงอ่าไม่ใช่สิมันมันย้ายที่ห้าธันวาเนาะก็ก็เกือบ ก็เกือบในปีนี้แหละนะครับทีนี้ มาได้ตำแหน่งนิจหมายถึงการอ่อนกำลังในรอบสิบสองปีทำให้ดาวพฤหัสบดีเสื่อมและไม่คุ้มครองดวงชะตาของคนทั้งสิบสองราศีนี่แหละผมถึงบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขามากนะเพราะว่า ไม่มีใครคุ้มครองเราได้ แล้วเดือนหน้าเนี่ยยิ่งร้ายกว่าเดิมเนี่ยนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยอ่อนกำลังหลายดวงเลยเนาะดาวพฤหัสบดีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงคนที่ปกป้องคุ้มครองเราได้หมายถึงใครก็ได้ที่ที่คุ้มครองเราได้อะครับอืมเขาถอยหลังแปลว่าอยากช่วยก็ช่วยไม่ได้นะเพราะว่ากำลังเขาก็น้อยเหมือนกันนิดแปลว่าน้อยครับแปลว่าอ่อนด้อยดังนั้นเนี่ยเขาก็กำลังน้อยลง ช่วยเราอยากจะช่วยเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเองดังนั้นเนี่ย ถ้าเราบาดเจ็บ อันนี้อันนี้หมายถึง เปรียบเทียบว่าถ้าเราบาดเจ็บเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะทำอะไรแบบให้ดีขึ้นมาได้หรือเราจะช่วยเหลือตัวเองก็ยังลำบากแล้วอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยให้ให้ดูจังหวะและโอกาสดีๆอันนี้ไม่ได้ห้ามไม่ได้ อะไรนะครับแล้วแต่ทุกคนมีสิทธิเสรีในการกระทำแต่อย่าลืมว่า กรรมคือการกระทำเมื่อคุณเลือกที่จะทำไปแล้ว คุณต้องรับกับผลชะตากรรมนั้นให้ได้นะครับไม่ว่าดีหรือร้ายจะไปโทษเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เพราะเราดื้อรั้นที่จะทำเองนะครับอะไรประมาณนี้ไอ้ไม่ได้เข้าข้างใครนะไอ้อยู่เป็นกลางนะครับเพราะว่าคือไม่อยากให้เกิดภาวะสงครามถึงจะไม่ใช่สงครามก็ตามแต่ว่าก็ไม่อยากให้เกิดเพราะว่ามันมันคือภาพลักษณ์ที่ไม่ดีที่คนอื่นเขามองมาก็ทำให้เรานั้น แต่ก็เข้าใจว่าเรื่องของเศรษฐกิจอะไรแบบนี้แต่เราทำอะไรไม่ไม่ได้หรอกครับเพราะผู้มีอำนาจเขาก็ต้องมี อะไรที่มากกว่าเราเนาะเราเราเป็นผู้น้อยเราทำอะไรไม่ได้ครับมันก็ ต้องใช้รวมพลังอันยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่สามารถได้หรอกเท่าที่ดูนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพแล้วก็สิ่งต่างๆดีๆนะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ